สัปดาห์นี้นะครับใครที่กำลังตามหารถรุ่นพิเศษหรือว่ารถสปอร์ตห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเข้ามาหลากหลายคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า สวยๆ เน้นๆ แปด คันรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับเครื่องยนต์แรงสุดของคลาสนี้ที่ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะครับ ออปชั่นเต็มสุดกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz ซี แอล เอ สี่สิบห้า เอส โฟร์ เมติก Plus นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเหลือง Sun Yellow นะครับ ถือว่าเป็นคันแรกที่เข้ามาเยือน Benz เอ็น เค เลยทีเดียวนะครับ สภาพสวยๆ ประหยัดงบไปจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า สอง ล้านบาทคุ้มมากๆเลยนะครับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ แปด สปีด ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ เมติก นะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ สี่ วินาทีเท่านั้น top speed จัดเต็มอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นอกจากสีสันที่สวยงามแล้วนะครับสำหรับสีเหลืองคันนี้นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Part Styling รอบคันนะครับ กระจังหน้า เอ เอ็ม จี Specific Radiator Grille นะครับ ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ห้า ก้านคู่ขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมคาลิปเปอร์เบรก เอ เอ็ม จี สีแดงนะครับ หลังคา panoramic sunroof นะครับ รูปทรงรถนะครับ คือรถซีดานสปอร์ตคูเป้ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ ด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันนะครับ สปอยเลอร์หลัง เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละสองนะครับ ตัวท่อเองก็จะเป็นท่อแบบ เอ เอ็ม จี Exhaust นะครับ ปรับเสียงท่อได้ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ คันนี้มี Hand Free Access มาให้ด้วยนะครับ เข้าไปภายในนะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ คลิปด้วยด้ายสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีแถบสีเหลืองเล่นภายในเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว และโดยเฉพาะเบาะคู่หน้านะครับ เป็นเบาะ เอ เอ็ม จี Sport Seat นะครับ เป็นตัว Bucket Seat เหมือนรถแข่งเลยครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีตัว Heating Seat เบาะอุ่นมาให้ด้วย เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับ โดยปกติเนี่ยจะเป็นเส้น Red Line นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็น Yellow Line สวยงามเลยทีเดียวพร้อมสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี อยู่ด้านล่างปุ่ม Multi Function นะครับ มีปุ่มปรับเพิ่มเติมแยกซ้ายขวานะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอแดชบอร์ดเป็นตัวดิจิตอลระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ทัชสกรีนพร้อมการเชื่อมต่อครบครันนะครับ คันนี้มีทั้งโหมด เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีทั้งโหมด เอ เอ็ม จี แบบแข่งด้วยนะครับท่านผู้ชม มาพร้อมการปรับโหมดการขับขี่ให้เลือกอย่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Simply นะครับ Individual Comfort Sport Sport Plus และก็มีโหมดโดยเฉพาะ Race ด้วยนะครับ ใช้แข่งได้สบายๆเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับสำหรับ ซี แอล เอ สี่สิบห้า เอส คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่สองล้ ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้าพูดเรื่องรูปทรงกระทัดรัดนะครับ พกพาความสปอร์ตมาจัดเต็มเลยทีเดียวต้องยกให้ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง คันนี้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของค่ายเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz เอส แอล ซี สามร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver และนี่คือ Sport Roadster สอง ประตู สี่ ที่นั่งเปิดประทุนของค่าย Mercedes-Benz นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอส แอล ซี นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าจัดเต็มอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดด้วยนะครับคันนี้มาพร้อม body part เอ เอ็ม จี นะครับกระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง คันนี้ สอง ประตูนะครับ สอง ที่นั่งเปิดประทุนออกมาสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดง ต้องบอกเลยนะครับว่าคู่สีนี้เนี่ยนะครับถือว่า contrast และก็มีความสวยงามมากเลยจริงๆนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีไฟ Ambient Light ให้ปรับเปลี่ยนสีได้ สาม สีนะครับกล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสามก้านท้ายตัดหน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นาฬิกา Analog Clock นะครับมี Heating Seat มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่โดดเด่นมากๆก็คือคันเกียร์สปอร์ตขนาดเล็กอยู่ตรงคอนโซลกลางสวยงามเลยนะครับคันนี้รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กับ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถึงจะเก่าลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าพกพาความเก๋ามาเต็มลำเลยทีเดียวไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black รุ่นนี้นะครับ ได้รับความนิยมมาตลอดเลยทีเดียวเก่าลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าความเก๋าเนี่ยเต็มลำเลย รูปทรงขนาดรถ Dimension เนี่ยเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมแตกต่างกันที่เครื่องยนต์และก็ชุดแต่งนิดหน่อยนะครับคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบนะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้แรงม้าจัดเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ body part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถก็เป็น Sport Roadster นะครับ ตามสไตล์ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง สอง ประตู สอง ที่นั่งเปิดประทุนนะครับ หลังคาแก้วนะครับ มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงสุดสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี สาม ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ มีนาฬิกา Analog Clock นะครับ คอนโซลกลางนะครับ จะแตกต่างกับตัว เอส แอล ซี ก็คือตัวคันเกียร์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นคันเกียร์ที่ใหญ่กว่า เอส แอล ซี นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยที่แนะนำนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมานะครับเป็นแค่ หกหมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ อีกหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมต่างสีแต่ไม่ต่างอารมณ์นะครับชอบสีไหนจัดไปเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Palladium Silver รุ่นเดียวกันเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าออปชันเนี่ยแตกต่างกันนะครับคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ แรงม้าเครื่องยนต์แบบเดียวกันเลยนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มีระบบ Keyless Go Package มาให้ด้วยนะครับ คันนี้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เปิดเข้าไปภายในนะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดง แล้วก็ด้าย belt สีแดงนะครับ สุดสปอร์ตนะครับ คุมโทนเข้มตัดสปอร์ตแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า ระบบ Memory Package นะครับ พวงมาลัย Multi Function สามก้านท้ายตัดนะครับ รุ่นนี้จะได้หน้าจอ Command Online นะครับ และยังได้เครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะครับท่านผู้ชมมี Sport Mode ปรับโช้คแบบสปอร์ตได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เกียร์ก็อยู่ตรงคอนโซลกลางเหมือนเช่นกันนะครับท่านผู้ชม Sport Roadster แบบนี้สวยๆ แบบนี้วิ่งน้อยๆ แบบนี้นะครับ ราคาโดนใจด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ วิ่งมานะครับเป็นแค่ ห้าหมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับคันนี้สภาพสวยๆ นางฟ้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องลังเลกันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver และนี่คือ เอส แอล เค อีก หนึ่ง คันของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์แบบเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบรูปทรงรถเนี่ยถือว่าเป็นครบองค์ประกอบของรถสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ไซส์เล็กเครื่องใหญ่เปิดประทุน สอง ที่นั่งนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ และยังมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่ด้วยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยเบาะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นเบาะสีแดงสุดสปอร์ตนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ พวงมาลัยรุ่นตัวท็อปนะครับ ท้ายตัด สาม ก้านนะครับ พร้อมปุ่ม Multi Function หน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ เกียร์อยู่คอนโซลกลางนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สภาพสวยงามจริงๆ และรถวิ่งน้อยๆ แบบนี้นะครับ สภาพรถมือเดียวแบบนี้หายากด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับ เอส แอล เค สีบรอนซ์คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ วิ่งมานะครับเป็นแค่ สามหมื่น กับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เพิ่มคลาสปรับขนาดนะครับ เน้นความหรูหราผสมผสานความโฉบเฉี่ยวนะครับ รุ่นล่าสุดปัจจุบันที่ลายการผลิตตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นสุดท้ายของ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี แล้วนะครับท่านผู้ชมและมือหนึ่งไม่มีขายแล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้สภาพสวยเลยทีเดียว มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ รุ่นนี้ออกมามีเฉพาะตัว top option เท่านั้นนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้าลายใหม่นะครับ เป็นแบบ Star Pattern Grille นะครับ ได้ไฟหน้า Multi Beam นะครับ ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ รูปทรงรถนะครับท่านผู้ชมก็จะใหญ่กว่าตัว ซี แอล เอ นะครับ แต่ยังอยู่ในคลาสหรือว่าสไตล์ใกล้เคียงกันนะครับ นั่นก็คือรถ สี่ ประตูซีดานนะครับ มีความเป็นคูเป้กระจก frameless นะครับ คันนี้มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package นะครับ ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่ diffuser ปลายท่อคู่ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มี Hand Free Access นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครบเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ สุดสปอร์ตด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำตัดกับสีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ กล้อง สามามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround และการตกแต่งภายในนะครับในรูปแบบหรูหรานะครับสเปค S-Class ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับได้พวงมาลัยทรงใหม่นะครับ multifunction สามก้านท้ายตัด หรือเรียกว่าพวงมาลัยแมงปอนะครับสวยงามมากๆนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Touch Screen นะครับพร้อมการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียว สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กับ สี่พัน กิโลเท่านั้นครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับชื่อรุ่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่แตกต่างกันที่คันนี้เป็นรุ่นก่อน Facelift นะครับออปชันเนี่ยแทบจะไม่ต่างเลยประหยัดไปจากรุ่น Facelift เนี่ยหลายแสนเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือตัว Body Part นะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี จะคนละลายกันแต่ว่าได้ความสวยงามใกล้เคียงกันเลยนะครับไฟหน้า Multi Beam นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ห้า ก้านคู่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปทรงรถก็เป็นซีดานสปอร์ตคูเป้ท้ายลาดนะครับกระจก frameless นะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็สวยงามด้วยไฟท้ายนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System พวงมาลัย Multi Function นะครับหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยเป็นตัวดิจิตอลสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง สาม รูปแบบหน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับท่านผู้ชมอัปเกรดมาจากตัว ซี แอล เอส สามร้อย ดี รุ่นนี้เป็นตัวทัชสกรีนนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio Media Bluetooth ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวนะครับ touch control ตรงกลางก็อัปเกรดเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายไฟ Ambient Light เนี่ยเลือกได้ทุกสีเลยทีเดียวนะครับระบบความปลอดภัยก็มาเต็มไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับที่นั่งด้านหลังก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ ซี แอล เอส อยู่แล้วนะครับเป็นรถทรงสปอร์ตแต่ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่รถที่มีทั้งความอเนกประสงค์ผู้โดยสารนั่งแบบจัดเต็มนะครับสำหรับ Super เอ็ม พี วี คันนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Toyota Alphard เอส ซี สองจุดห้า Package นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำและนี่คือรุ่นตัวท็อปนะครับเป็นตัวรุ่นก่อนล่าสุดนะครับแต่ยังได้รับความนิยมนะครับเบนซินนะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับเน้นความแรงนุ่มเงียบแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้เป็นตัวท็อป เอส ซี รอบคันนะครับชุดแต่งเป็นตัวอัปเกรด Body Part Styling นะครับมาพร้อมกระจังหน้านะครับที่เป็นความโดดเด่นของตัว Alphard นั่นเองนะครับคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิ สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยมองจากทางด้านข้างนะครับ เราจะเห็นถึงความกว้างความใหญ่ของตัวรถนะครับ นั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ ประตูสไลด์ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ด้านหลังเนี่ยเก็บสัมภาระเก็บของได้จัดเต็มเลยนะครับ ในส่วนภายในนะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำและตัวท็อปแบบนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังแบบมิกกี้เมาส์ seat นะครับ ในตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอคอนโซลกลางมาให้นะครับเกียร์จะอยู่คอนโซลกลางปรับแอร์แยกได้นะครับเลือกสีไฟ ambient light ได้ ตัวหลังคาแก้วนะครับก็จะเป็นแบบ twin moonroof นะครับสองช่อง และที่นั่งที่สบายที่สุดนะครับก็คือที่นั่งแถวที่สองนะครับปรับไฟฟ้าเอนนอนพักน่องนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนด้านหน้าเลื่อนด้านหลังได้แบบสบายเลยทีเดียวนะครับและที่นั่งด้านหลังนั่งได้สามคนแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Alphard คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ชอบคันไหนต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับและที่ Benz เอ็น เค ของเรานะครับยังมีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวนะครับมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยหกสิบ แล้วนะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ